สะบายดีทุกคน มื้อนี้ก็สาวติ๊กสิพาท่านผู้ชมไปไหว้พระขอพรเนาะพี่น้อง อยู่วัดหนองสองห้องเนาะพี่น้อง นี่สาวติ๊กกำลังสิไปเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็เอาใจช่วยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้สาวติ๊กก็นั่งรถไปพี่น้อง ก็ไกลเติบเลยพี่น้อง ประมาณ 10 กว่ากิโลหั่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสาวติ๊กก็สินั่งไป จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้อง บรรยากาศทางบ้านสาวติ๊กเนาะพี่น้องเนาะ มันเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ สาวติ๊กก็บ่เคยไปนำเขาจักเทื่อเนาะพี่น้อง กำลังสิไปครั้งแรกในชีวิตนี่ล่ะพี่น้อง ผ่านภูเขาไปพี่น้อง มันก็เป็นบ้านนอกคอกนาเนาะพี่น้อง ผ่านทุ่งไร่ทุ่งนาเข้าไปเนาะพี่น้อง สาวติ๊กก็ไปนำเพิ่นเนาะ ครั้งแรกก็ละว่ามีโชคมีชัยนำเพิ่นหั้นนะพี่น้อง ก็เลยไป จั่งใดก็ไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ทางเข้าวัดบ้านหนองสองห้องพี่น้อง สาวติ๊กกำลังสิพาไปเด้อพี่น้อง แล้วก็มีทางแคมทางก็มีทุ่งนาพี่น้อง แล้วก็มีน้ำไหล แล้วก็มีเฮือนคนประมาณนั้นพี่น้อง ทางหลังก็มีภูเขาเนาะพี่น้องเนาะ ผ่านไปนำกันเนาะพี่น้อง ติดตามจั่งใดก็ฝากติดตามเด้อพี่น้อง ติดตามเบิ่งติดตามชมนำช่องสาวติ๊กเด้อพี่น้อง กำลังสิไปถึงเนาะพี่น้อง ทางหลังก็มีภูเขาพี่น้อง เขียวเขียวตะม่วนเด้พี่น้อง สาวติ๊กก็บ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง กำลังสิไปครั้งแรกนี่แหละ ว่าสิเป็นจั่งใด สิมีโชคมีชัยนำเพิ่นบ่ นี่ก็มาถึงวัดหนองสองห้องแล้วเด้อพี่น้อง
เก็บเอาเฮ้ย
สิรอเข้าแล้วพี่น้อง สิไปเข้าวัดขอพรเนาะพี่น้อง ก็คือตอนเข้าไปขอพร ไปไหว้เพิ่น ก็สาวติ๊กก็เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้อง ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ทางเข้าวัดก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็มีร้านค้าขายของ ให้บูชาธูปเทียน
หนองสองห้อง
นี่ล่ะพี่น้อง
บ้านนา
ก็ไปบูชาธูปเทียน 1,500 กีบ แล้วก็ไปขอพรนำเพิ่น เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะพี่น้องค่ะ นำเพิ่นนั่นล่ะ ขอเข้าไป สาวติ๊กเลย ก็เป็นสถานที่แบบบ้านนอกนะพี่น้อง ตีนภูเขา แต่ว่าภูเขานี่ก็กับหมู่บ้านนี่
ธรรมชาติก็บ้านนอก บ้านนอกแหละพี่น้อง ก็สิประมาณนี้ บรรยากาศแบบนี้ ตีนภูเขา
เติบค่ะพี่น้อง ประมาณ 10 กว่า
เพิ่นก็มาไหว้พระขอพร
นี่ก็คือเจ้าของรถเพิ่นนะพี่น้อง ที่ก็ขอมานำเพิ่นนั่น
จะแนมเบิ่งคือไกลๆ แต่ว่าไกลได้
พอชีวิตเนาะพี่น้องเนาะ
จะย่างมันมื้อนี่สิฮอดหรือบ่
มาถึงที่นี่ก็เข้าไปในตัววัดได้พี่น้อง บาดนี้เข้ามาก็เป็นสถานที่กว้างขวางเนาะพี่น้อง ก็เป็นแบบก็สะอาดสะอ้าง เย็น ฮ่มต้นไม้หลายพี่น้อง แต่ว่าบ่มีสัญญาณเน็ตเด้พี่น้อง <laughs> ແຕ່ວ່າບໍ່ມີສັນຍານເນັດ ມີແຕ່ອັດວິດີໂອໄວ້ກັບເພິ່ນນີ້ ເພິ່ນໄປຂໍພອນທຳບຸນໄຫວ້ພະນຳກັນ
ມາແກ້ເນາະ ຊິເປັນດັ່ງຄວາມໃຈ ເຮົາກໍມາແກ້
ນັ່ງລົດໄປກັບສາວຕິກຫັ້ນແຫຼະ. ຈັ່ງໃດກະໄປເບິ່ງໄປຊົມນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ. ສະຖານທີ່ວັດໜອງສອງຫ້ອງ ເຂົາວ່າສັກສິດພີ່ນ້ອງ ໃຜໄປຂໍພອນກະໄດ້ຕາມຄວາມຫວັງປາດຖະໜາ ເຂົາເວົ້າຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ຄືຄັ້ງນີ້ສາວຕິກກໍຂໍໄປໃນຄັ້ງແລກໃນຊີວິດນັ້ນແຫຼະ ສາວຕິກກໍໄປ ຊິໄດ້ດັ່ງຄວາມຫວັງຂອງສາວຕິກບໍ່? ສາທຸ ເອົາໃຈຊ່ວຍນຳກັນເດີພີ່ນ້ອງ. ເປັນວັດວາອາຮາມແບບໂບລານໂບລານນະພີ່ນ້ອງ ຄົນກໍບໍ່ຫຼາຍ ບໍ່ອຶດອັດນະພີ່ນ້ອງ. ກໍຄົນເຂົ້າໄປຢູ່ໃນໂບດນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສາວຕິກກໍບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຄັກດອກໃນໂບດ. ພໍໄຫວ້ພະເສັດແລ້ວ ສາວຕິກກໍເດີນອອກມາເລີຍພີ່ນ້ອງ. ສາວຕິກໄຫວ້ພະເສັດແລ້ວ ສາວຕິກເດີນລຽບໆເບິ່ງແຖວຂ້າງວັດນະພີ່ນ້ອງ ເປັນຕົ້ນໄມ້ ມີກໍໄຜ່ ແລ້ວກໍມີໜອງປາພີ່ນ້ອງ. ສາວຕິກກໍມາເຖິງ ໄປກໍແຕ່ເຊົ້າໆນະພີ່ນ້ອງ ກໍແຕ່ 8-9 ໂມງນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກໍມີໜອງປາແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກໍປາຫຼາຍລ້ຽງ. ຄືຍ່າງມາຫຼັງບ້ານນີ້ກໍມີເປັນແບບໜອງປາຄົນລ້ຽງຫຼາຍຢູ່ພີ່ນ້ອງ. ຍ່າງມາຍ່າງມານີ້ກໍເປັນສະພານ ທີ່ກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍຄລິບ ກໍຄືບໍ່ຄ່ອຍມີເວລາ. ໂອ້ຍ ສອງສາວນີ້ກໍມານັ່ງກັນຢູ່ຫຼັງບ້ານ
ພີ່ນ້ອງ.
ວ່າຜູ້ສາວນີ້ເຂົາກໍມານັ່ງຈີບກັນຢູ່ພີ້ເດ້ ສາວຕິກ. ໂອ້ຍ ໜ້າອິດສາຈັງເລີຍ ສອງຜູ້ບ່າວນີ້ ໂອ້ຍ ຫວານ ກຳລັງຫວານກັນນະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ເອົາໃຈຊ່ວຍນຳກັນນະພີ່ນ້ອງ.
ມາສັງ ມາທ່ຽວຊື່ບໍ່?
ມາຊົມປາເພິ່ນວ່າ
ໄວລຸ້ນມານຳກັນພີ່ນ້ອງ
ເປັນແຟນກັນປະມານນັ້ນລະພີ່ນ້ອງ.
ເອົາບິດມາ
ມາເບິ່ງປາ ພາແຟນມາເບິ່ງປາ. ກໍມີປາຫຼາຍ ກໍແບບທຳມະຊາດນີ້ພີ່ນ້ອງ ກໍມ່ວນຢູ່ເດ້. ມັນງຽບ ງຽບສະຫງົບດີພີ່ນ້ອງ ແບບງຽບ ງຽບນະພີ່ນ້ອງ ສະຫງົບ ສະຫງົບດີ.
ປານໃດຄ່ຳເພື່ອນ
ສະແດງນ້ຳນີ້ບໍ່ມີວັນບົກນີ້
ງຽບສະຫງົບສະຫງັດ ແບບບໍ່ມີສຽງຄົນ ໄດ້ຍິນແຕ່ສຽງນົກຮ້ອງ. ມີພະອາຈານຢູ່ອົງໜຶ່ງກັບແມ່ຂາວສອງອົງ ປະມານນັ້ນແຫຼະ ກໍມີສາລະວັດທີ່ດູແລຊ່ວຍປະມານນັ້ນ ຍາດໂຍມໄປຂໍພອນ ຂໍໂຊກຂໍລາບຫຍັງ ເພິ່ນກະອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ໄປປະມານນັ້ນ ກໍມີປາ ຕິກກະຖ່າຍໃຫ້ພີ່ນ້ອງ ທ່ານຜູ້ຊົມ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໄດ້ເບິ່ງນຳກັນໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າວ່າຄລິບນີ້ຜິດພາດປະການໃດ ສາວຕິກກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມທາງຊ່ອງສາວຕິກບ້ານນາ ຊາແນວເດີ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວຕິກແດ່.
ສາວຕິກກໍຮັກທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມໃນຊ່ອງຂອງສາວຕິກເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເພິ່ນກໍກຳລັງມາແຫຼະ ອອກມາແຕ່ໄຫວ້ພະຂໍພອນພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນວ່າຢາກຖ່າຍຮູບນຳແດ່ ເພິ່ນວ່າຈັ່ງຊີ້.
ພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນມານຳກັນ ນັກທ່ອງທ່ຽວ
ນ້າບ່າວນ້າສາວໄປນຳກັນ ເພິ່ນກໍ ໂອ້ຍ ເພິ່ນກໍຂໍພອນນຳ. ເຖິງເວລານີ້ສາວຕິກກໍຫິວເຂົ້າພໍດີພີ່ນ້ອງ ກໍອອກມາກິນເຂົ້າ. ກິນເຂົ້າກໍບໍ່ມີສັງ ກໍສັ່ງຕຳບັກຫຸ່ງ ໄກ່ຍ່າງ ເຂົ້າໜຽວພີ່ນ້ອງ. ໄປແຕ່ເຊົ້າບໍ່ໄດ້ກິນເຂົ້າເຊົ້າພີ່ນ້ອງ ກໍມາເຖິງນີ້ກໍພາມີໝູ່ຄູ່ເພິ່ນທີ່ໄປນຳກັນ ກໍນັ່ງກິນເຂົ້າຊົມວິວນຳກັນນະພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກໍຍາດເພິ່ນກໍຫຼາຍນະພີ່ນ້ອງ ນັ່ງກິນເຂົ້າກັນ ກໍສັ່ງສົ້ມຕຳ ຕຳຖົ່ວ ຕຳແຕງນະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ກໍໄດ້ຕຳໝາກຫຸ່ງກັບເຂົ້າໜຽວ ໄກ່ຍ່າງໂຕໜຶ່ງນະພີ່ນ້ອງ. ກໍເລີຍມາຄລິບຄົງຈົບໄດ້ພຽງເທົ່ານີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຈີກັນຄລິບໜ້າເດີ.